อ่ะสวัสดีครับผมก็อยู่กับผมนะครับ เดอะเงาะ Channel นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม Ragnarok Mobile นะครับหรือ ROM นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ย ผมก็จะมา test damage บวกสิบนะครับผมบวกสิบ Adventure Bag นะครับผมกับ Sakura นะครับว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือกระเป๋าแมวนะครับบวกสิบนะครับซึ่งมีหลายคนอยากให้ลอง test ให้ดูมากเลยว่าอะไรมันแรงกว่ากันกันแน่นะครับผมแต่ว่าก่อนจะไปรับชมกันนะครับยังไงก็ขอบคุณเอาไว้ก่อนเลยนะครับสำหรับเจ้าของ ไอ ดี นะครับที่ให้ ไอ ดี มาทำการรีวิวนะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมนึกถึงอุปกรณ์ gaming gear นะครับต้อง FANTECH เท่านั้นนะครับรับประกันสองปีเปลี่ยนชิ้นใหม่ให้เลยทันทีไม่มีซ่อมเติมเงินถูกกระเติมเองนะครับ buy เติมเกมมั่นใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund นะครับแพ็ค สามพันห้าร้อย เหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับผมลิงก์ทั้งสองอย่างเนี่ยอยู่ด้านใต้เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่ารูปร่างหน้าตาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่ครับผมก็คือกระเป๋าแมวบวกสิบนะครับผมที่ใครๆเขาก็อยากจะรู้นะครับว่ามันแรงกว่า Sakura ไหมเพราะว่าในการเสียเงินทำมันเนี่ยก็เสียเงินเยอะอยู่นะครับกับ Sakura เนี่ยเดินไปทำแค่ quest เองนะครับแล้วก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันนะครับโดยกระเป๋าบวกสิบเนี่ยก็คือเงื่อนไขมันมีอย่างเดียวเลยครับคุณต้องตีบวกสิบนะครับเมื่อคุณตีบวกสิบเนี่ยคุณก็จะได้อะไรหลายๆอย่างเช่นถ้าเมื่อคุณตีบวกสิบแล้วนะครับผม strength มากกว่าเก้าสิบก็ได้ Attack ยี่สิบอย่างเงี้ยนะครับผม เอ จี ไอ มากกว่าเก้าสิบได้ speed ห้านะครับผมเอ่อถ้าเป็น Dex นะครับมากกว่าเก้าสิบนะครับผมก็จะได้ยิงไกลเพิ่มขึ้นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็น luck นะครับผมมากกว่าเก้าสิบก็จะได้ crit damage อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ก็ประมาณนี้ผมจะบอกเฉพาะออฟที่แบบว่าได้ใช้นะครับผมส่วน Sakura เนี่ยง่ายๆเลยครับเวลายิงเนี่ยมันจะเข้าสู่สถานะ bleeding นะครับแล้วก็เวลาติดสถานะ bleeding เนี่ยมันจะเอ่อมันไม่ใช่คำว่าติดมันคือทุกครั้งเลยครับมันเอาง่ายๆคือ Sakura เนี่ยทำงานตั้งแต่ในการยิงครั้งแรกเลยนะครับผมก็คือคูณจาก base level นะครับก็จะทำให้เรายิงแรงขึ้นเดี๋ยวเรามาดูว่าอะไรมันจะแรงกว่ากันนะครับผมโดยทั้งสองอย่างเนี่ยมันจะมีออฟต่างกันอยู่นิดนึงครับตรง Attack มันจะห่างกันยี่สิบกว่าๆแต่ไอ้ตรง Attack ยี่สิบกว่าเนี่ยมันเป็นส่วนเล็กน้อยครับผมมันไม่สามารถดีดกันไปห่างขนาดที่เราจะ test ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันว่ามันห่างกันขนาดไหนนะครับผมใน damage แสนกว่าๆนะครับเกือบ สองแสน นะครับผมว่ามันมีระยะห่างกันคุ้มค่าไหมกับการที่เราจะเสียเงินทำมานะครับผมโอเคนะครับโดยตอนแรกเนี่ยผมจะเริ่มจากยิงกระเป๋าก่อนเลยแล้วกันนะครับผมซึ่งตอนนี้เนี่ย status ในตัวเนี่ยมันอาจจะยังไม่ถึงนะครับผมในส่วนของ luck นะแต่ว่าผมให้พระกอเลียเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเรากดดูก่อนนะครับนี่นะครับถ้าพระกอเลียเนี่ยยังไงก็ถึงเก้าสิบเอ้ยไม่ใช่เออใช่กอเลียถูกแล้วนะครับอ่ะมันก็ยังไงก็ถึงเก้าสิบอยู่แล้วนะครับผมเตรียมตัวเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมว่าเป็นยังไง อืม โอเค เดี๋ยวเราซูมจอก่อนไป นะครับผมจะยืนอยู่ที่เดิมเลยนะครับผม อันนี้คือกระเป๋าบวกสิบนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูว่ามันจะแรงเท่าไหร่นะครับผมอ่าเท่าที่เห็นเมื่อกี้คือ สองแสน กว่าๆนะครับ แต่เดี๋ยวเราดูให้มันชัวร์ๆอะไรอ่ะ สองแสน อ๋อ สองศูนย์เจ็ด หกเก้าสอง สองศูนย์เจ็ดหกเก้าสอง นะครับผมอ่าน่าจะค่อนข้างจะคงที่แล้วนะครับผม สองศูนย์เจ็ดหกเก้าสอง นะครับผม อ่าลองดูอีกชุดหนึ่งครับผม อ่า สองศูนย์เจ็ดหกเก้าสอง นะครับผม ชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นตัวเลขให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม อ่า แล้วก็บอกเลยว่านกออกสะใจมากเลยนะครับผม สองหมื่น กว่าเลยนะครับผม สองหมื่นสี่พัน นะครับสำหรับนกออกนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะหยุดก่อนนะครับ ผมจะ Arrow Shower ปั๊บ อ่า ก็ตามที่ผมได้บอกตัวเลขไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม เอ่อ ต่อมานะครับ เรามาลอง Sakura กันนะครับ ว่า Sakura เนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม ไปยืนอยู่ที่เดิมเลยนะครับผม ทุกอย่างมีเหมือนเดิมตามปกติ ยิงไปนะครับผม เป็นไงครับผม สองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับผม สองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด เห็นไหมครับว่า Sakura เนี่ยแรงกว่านะครับผม แล้วก็แรงกว่าเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม อ่า เดี๋ยวเรารอดูชัดๆก่อนแล้วกันนะครับผม สองศูนย์เก้า หนึ่งเก้าเจ็ด นะครับผม เท่าที่ผมดูนะ สองศูนย์เก้า เดี๋ยวรอมันติดอีกแป๊บหนึ่งครับผม สองศูนย์เก้าหนึ่งเก้าเจ็ด นะครับผม เห็นไหมครับ ก็ ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับผม อย่างที่ผมบอกนะครับว่ายังไงอ่ะ Sakura อ่ะมันก็แรงกว่า นะครับผม เพราะว่า เนี่ยลองดูได้เลยครับ Attack มันห่างกันแค่ ยี่สิบ นิดๆนะครับ มันก็ไม่ส่งผลถึงขนาดแบบว่าเป็นพันหลายพันขนาดนั้นนะครับผม ก็อย่างที่ผมบอกว่า Sakura เนี่ยมันคูณตามเลเวล ดังนั้นเนี่ยเมื่อเลเวลเราขยับขึ้นไปอีกเนี่ย มันก็แรงขึ้นไปอีกนะครับผม สำหรับใครที่เอาไป test ตอนที่แบบว่าเอ่อคุณยังเลเวลน้อยๆอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วครับ เวลาคุณเลเวลน้อยๆ เวลาคุณไป test เนี่ย Sakura มันก็ยิงเบานะครับ แต่คุณอย่าลืมนะครับ เมื่อถ้าเกิดว่าคุณจะคิดเอาไปเทียบกับพวกอะไรก็แล้วแต่ที่มันยิงแล้วติด stack อ่ะนะครับ คุณอย่าลืมว่าถ้าคุณจะเทียบจริงๆอ่ะคุณต้องนับตั้งแต่ฮิตแรกที่ยิงนะครับ เพราะว่า Sakura เนี่ยไม่จำเป็นต้อง stack มันยิงทีแรกปุ๊บมันติดเลย มันทำงานเลย แต่สำหรับหลังบางอันเนี่ยกว่าจะยิงแรงเนี่ยต้องรอไล่ stack ขึ้นไปนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่คุณไปฟาร์มมอนเนี่ย แล้วคุณยิงทีเดียวตายเนี่ย นะครับ ยิงทีเดียวสองทีตายอย่างเงี้ย stack มันไม่ทันได้ติดหรอกครับผม นะ มันไม่ทันได้ติด แล้วก็ยิงบอสเนี่ย ถ้าเกิดว่าคุณอยู่ในระดับที่แบบว่าไปนั่งยิงบอสล่าบอสแล้วเนี่ย มันยิงอยู่ไม่กี่ทีก็ตายแล้วครับ ดังนั้นเนี่ยกว่าจะมารอไล่ stack ครบอ่ะมันนานนะครับผม แล้วก็ แล้วแต่ แล้วแต่ความคิดของแต่ละคนแล้วกัน แต่ผมอย่างที่ผมบอกนะครับว่า Sakura เนี่ยทำงานตั้งแต่ครั้งแรกนะครับ คุณก็ลองเอา damage ที่มันยิงตั้งแต่ครั้งแรกเนี่ย แล้วลองไปบวกลบคูณหารดูเองนะครับว่าคุณชอบแบบไหนหรือสไตล์ไหน แต่อย่างที่ผมบอก ผมลองใส่กระเป๋าให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เห็นไหมครับผม อันนี้คือเห็นชัดๆเลย สองศูนย์เจ็ด อ่ะ กับ สองศูนย์เก้า อ่ะนะครับ มัน มันต่างกันนะครับผม เอ่อ ก็ลองดูนะครับผม เห็นไหมครับ ก็ถ้าคำถามที่มันมีอยู่ว่า อะ อะไรแรงกว่ากันก็ตอบได้เลยว่า Sakura มันแรงกว่านะครับผม แล้วก็ยืนเนี่ย ยืนอยู่ในตำแหน่งเดียวกัน ทีนี้เดี๋ยวผมลองดูอีกครั้งไหม อันนี้เราไม่ต้องไปนับอะไรมากนะครับ ผมจะลองเจาะเกาะให้ดู ปึ๊บ นะครับ ว่าเราเจาะเกาะมันจะอยู่ที่เท่าไหร่ได้ เท่าไหร่วะ สองหกเหรอ เอาใหม่ รอติด รอติด เอ่อ รอติดแฟรี่ก่อนนะครับผม อืม ติดยากติดเย็นจัง สองหกเก้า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  นะครับผม เอาง่ายๆเลย ถ้าสมมติว่าใส่อันนี้นะ สองหกเก้าเก้าเก้า นะครับผม อันนี้คือลองให้ดูขำๆเฉยๆนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเรายิงเจาะเกาะเข้าไปล่ะพี่ ก็เอาง่ายๆ สองเจ็ด นะครับผมอันนี้คือ Sakura นะครับผม ยิงไปก่อนนะครับฮัลโหล ทำไมไม่ติดเลยจ๊ะ ติดหน่อย ไอ้ทิศ <laughs> ทำเป็นเล่นไปดิ อ๋อ ขอโทษครับ ผมลืมยิงเจาะเกาะ ไอ ไอเวน ไอเราก็ว่าทำไมไม่ติดวะสองเจ็ดหนึ่งกว่านะเมื่อกี้ เอาใหม่นะครับผม อันนี้คือลองให้ดูขำๆแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีคนบอกว่าพี่ทำไมไม่ลองยิงเจาะเกาะให้ดูสองเจ็ดหนึ่งเก้า ถ้าผมมองไม่ ถ้าผมมอง เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ สองเจ็ดหนึ่งเก้าห้าหก นะครับ เห็นไหม นะครับ มันก็อย่างที่ผมบอกว่า มันค่อนข้างจะต่างกันเยอะพอสมควรเลยนะครับผม ค่อนข้างต่างกันเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ระหว่างสองอันนี้นะครับผม option อย่างที่ผมบอกว่า Attack มันห่างกันนิดเดียวนะครับผม แต่ damage เนี่ย เอาตีง่ายๆเป็นตัวเลขกลมๆอ่ะ สองพัน อ่ะ นะครับผมห่างกันแบบว่าเป็นพันสองพันนะครับ ก็ สรุปได้แล้วนะครับว่าอะไรแรงกว่ากันนะครับ แล้วก็ลองไปบวกลบคูณหารดูว่าถ้าเกิดว่าคุณจะทำกระเป๋าเนี่ย มันจะคุ้มค่าไหมนะครับ แต่อย่างที่บอกถ้าเกิดว่าใครสามารถเล่น Exceed Break ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องใส่ Adventure Bag นะครับ บวกสิบเนี่ย ก็ดีนะ มันก็ทำให้คุณยิงแรงกว่านะครับผม แต่เพียงแต่ว่าคุณอาจจะ เอ่อ ไม่ต้องมานั่งตีกระเป๋าบวกสิบ คุณก็ไปใช้ Sakura ได้เลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันนะครับ ประกอบการตัดสินใจของแต่ละคนแล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับผม เดอะเงาะ Channel นะครับ ถ้าชอบถูกใจยังไงก็อย่าลืมนะครับผม กด Subscribe นะครับผม และกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ